สวัสดีครับอยู่กับ FlukeBallTV ครับคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผมใส่ยิงสักหน่อย เราจะพูดออกกล้องไม่ได้
เล่นไม่เก่งแต่อุปกรณ์พร้อม
ดาวเทียมนะครับผม
อุปกรณ์เราเริ่มเวอร์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไอ้เชี่ยซอนฮอนมิน พรีเมียร์ลีกยังยิงเข้าเลยใช่ไหม
ปักหน้าพอปักหน้าพอเยี่ยม เจมส์ปล่อยแล้วครับ เรียบร้อยดิ
มัม ซ้ายสุด ไปไปไป ไม่ปล่อยวะเพื่อน ตอกสด หมื่นวะนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนไม่รีบไม่รีบ
เฮ้ยวันนี้ลิ้นแดงทำงานเหรอ
เออ แฮตทริกเฉย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วู้ฮู้ สวัสดีครับอยู่กับ FlukeBallTV ฮะได้เลย
เกิบใหม่อ่ะให้ได้เกิบใหม่อ่ะ
อันนี้เราแข่งกันอ่ะ
ไม่ก็
อ๋อ
ไปแล้ว
จัดเลย
สองเกมอ่ะ
ดีครับ ดีครับ สวัสดีหนุ่มๆ
เพิ่งกลับมาเหรอซิกกี้ไมทัวร์มา
โอ้โหเพิ่งถึงตะกี้เลย
ก็ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสิ้นปีมาไหมพี่
ใช่เขาดาวเชียงใหม่ ชนะไหมหนุ่มๆนี่
วัดท่อไม่เหลือ ยังเล่นแมนซิตี้อ่ะ
เยี่ยแค่
แชมป์เก่าเล่นแบบแมนซิตี้อ่ะ4 นัด 5 นัดรวดแล้วเนี่ย
ไม่เยอะ วันนี้เอาอาวุธใหม่มามีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผมสวัสดีครับเฮ้ย ไม่เจอแล้วว่ะบูม แล้วแก๊งวันอาทิตย์มีอยู่ไหมเจอกันบูม เอาอาวุธใหม่กับเข้าเรื่องกันเอาอาวุธใหม่เขาบอกว่าคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผมใส่ยิงสักหน่อย ไม่อยากใช้คำว่ายิงเลยเดี๋ยว AI บล็อกเรา อยากเห็นเราใส่ทำประตูดีกว่า หวังว่าวันนี้จะทำประตูนะครับเพราะว่านี่เป็นนัดส่งท้ายของปีแล้ว แต่ว่าผมเผื่อไว้นะ ผมเอาเอซิดตัวท็อปคู่ใจมาด้วย เพราะว่าเผื่อกัดเผื่อรองเท้ากัด ใส่ไป2 ครั้งรอบ2กัด แต่คิดว่ามันกัดเพราะว่าผมน่าจะมัดหลวมเดี๋ยววันนี้ลองมัดแน่นๆ เดินไปคุยก่อน ของเราได้ตอนแรกนึกว่าจะบายดูน้องๆมี2 คน หนุ่มๆครบไหมเนี่ยหนุ่มๆ ฮะ สี่ห้าคนนี่คือลงชื่อหรือว่าถึงแล้ว
ที่อยู่ถึงแล้วครับแต่ว่าจริงๆมีอีกประมาณ3 คนนะพี่
อ๋อเหรอ
เขาจะมาถึงกี่โมง
โอเค ชิวๆนะแต่ก็ครบอยู่ใช่ไหม
วันนี้แน่ๆมี7นะครับ
มี7ก็คือพอดีถูกไหม
ครับ
นี่ไงครับ
ครับ
ตั้งแต่แบบใส่มามึงดูความย่นนะมึงเห็นไหม มันย่นแล้วมันบาง นี่มันตึงมันหนาเว้ย
แล้วเดี๋ยวมาขาดตรงนี้ขาดที่กูทำไมยิง แรงๆ
ไหนลองอย่างของมึงดิ
เดี๋ยวกี้อู้อยู่อ่ะโส ถามว่า
มันนุ่ม
เงินทางนี้แถว5 ปีเว้ยเหรอถ้ามันตกหายนะ
เท่าไหร่นะ
มันกล้ายุกลัวมันจะพูดเลย
เนี่ยมันพุทที่เฮาแห่อะจบเลย
ได้ราคา
เหมือนเดิม
เราจะพูดออกกล้องไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปจับมือน้องก่อนมา
ครับเล่นไม่เก่งแต่อุปกรณ์พร้อม
อันนี้เป็น ดาวเทียมนะครับผม อุปกรณ์เราเริ่มเวอร์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เฮียมีดาวเทียม ครับสวัสดีครับหนุ่มๆเฮ้ยมีตัวเปลี่ยนตัวเดียว ดีครับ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 
เบาๆนะออกกล้องนะ
ดีครับดีครับ โซ เจม ไอ้สัส ไอ้เหี้ยจะจุดละไอ้สัสไอ้โทษ มองมา ไอ้เหี้ยเอ้ย ไป มัม เฮ้ย เฮ้ย บังเฉยๆแมน จิ้มนะนี่ เฮ้ย ขวา แชมป์ออก มามหลังเข้า
ออกง่ายเกินอ่ะ เยี่ยมเดี๋ยว นี่คนเดียวสั้น
ดิว เช้าคืนเหมือนเดิม
เยี่ยมพี่
เฮ้ย มัม เช้า เฮ้ย เฮ้ยโล่งเลยสัตว์เอ้ยกุด ไอ้เชี่ยซอนฮอนมิน พรีเมียร์ลีกยังยิงเข้าเลยใช่ไหมซอนฮอนมินอ่ะ ลอง ไอ้เหี้ย
เปรี้ยวบักหน้าพอบักหน้าพอ เยี่ยม
เรียบร้อยดิ โดนนะ ใกล้มีใกล้มี ม่ามหลังว่างเพื่อน ไป แค่เนี้ย มาเลย เจ้า เฮีย เจมปล่อยแล้วครับ เรียบร้อยดิวะ เรียบร้อยดิวะ วู้ เรียบร้อยดิวะ
เฮียเอาไม่อยู่ เฮ้ยรองเท้าใหม่ ข้างหลังต้องเปลี่ยนหน่อยละ
ขาดที่มึงไงเนาะ ฮะ หมดแล้ว หมดเร็ว ไอสัตว์ยังไม่ทันพักเลย เอา
บอกเลยไม่กินน้ำเลยอ่ะ
มึงไม่ลงต่อ เฮ้ยมึงรอเปลี่ยนกูนะ
มัวแต่คุยกับกรรมการ กูต้องลงมาเนี่ย
ลงนี่แฟนอ่ะสำรองคนเดียว
เช้าปล่อยมา กระโดดทีนึง ปล่อยมา กระโดดทีนึง
กลางเกม
เสาสองเสาสอง ไอ้เหี้ยมัม
จริงว่ะ
ไตให้ดิวดิ
เคลียร์เลย
รีบไปไหน
แวน
มึงอะรีบไปเอาข้างดีเมื่อกี้ดิวออก
อ่านมาอ่านมาเนี่ย โทษ ดิวไปไปเฮีย จะขึ้น โทษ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 มง แวนเดินหา มาติดกลางเพื่อน ไป เฮ้ย เฮ้ย ใส่เลยใส่เลย เฮีย ปล่อยมั่มปล่อยมั่ม มั่ม มั่ม สายสุดสายสุด ไปไปไป ไม่ปล่อยวะเพื่อน ไอ้
ซ้ายซ้าย ดูซ้ายอยู่ โหมาเนี่ย
เอ้ย ถึงไหมถึงไหม สอง ยี่ เฮ้ย แชมป์ขึ้น แวนของมึง เอ้ย
เก็บก่อนไม่รีบเก็บก่อนเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยหลุดแล้วโอ้โหเกือบ ดิวดิวดิว
เข้าเข้า
โทษโทษโทษ โทษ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  เอาเหี้ย เปลี่ยนเลย ดิว ปั่นโค้งๆไอ้สัสเอ้ย ปล่อยเพื่อน เจมส์เบิ้ลขึ้นเนี่ย เดินหาแย่เพื่อนแย่ เฮ้ยโทษน้อง ไอ้สัตว์ รองเท้ารองเท้า โทษโทษโทษ
ไกลไปไกลไป
โสดูก่อนที่น้องเขาดัก เข้าขวามา บัง โทษโทษโทษเฮียกูไม่กล้าชนมาได้ แชมป์ โสแชมป์บ้างเพื่อน แชมป์ลองหน่อยเพื่อน ลอง มั่มคนเดียวเพื่อนขอ ตอกสด พอนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนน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 อน เฮ้ยดูเพื่อนหน่อย หมื่นวะนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนไม่รีบไม่รีบ
โดนหลังหัวเนี่ยเพื่อน
เอาดิ โอ้เสีย
จัง
3-1แฮตทริกครับ
เก็บมาได้เลย
ครับขอโทษนะหนุ่มๆ ไอ้เหี้ยมันไปโค้งโดนเสาไอ้สัตว์ปึ้งแล้วเด้งโดนโกไอ้สัตว์
มุมเดค่าใจ
ไอ้นั่นมันจะหมดคนเดียวแล้วมันเจ็บตี
ห้องแบบโล่งๆเลย
ไอ้ดิวอยู่ตรงไหนวะเด็กอะ
กลางสนามเลย
ไม่หาบอกต่อโซนเพื่อนคือพร้อมยิงแล้วไงยิงไปก่อนจังหวะนั้น
เฮ้ยวันนี้ลิ้นแดงทำงานเหรอ
เออ
เหี้ยแฮตทริกเลย
แฮตทริกเฉย
เดี๋ยวติดหน้ามาดิวต้องถอยแล้ว
ปอเพื่อน
ลองใส่ก่อนลองใส่ก่อนเฮ้ยไม่ลองเดินเนี่ยใส่เดินนะ
ไปยาไงดิว
ก็มันกระชากก่อนนะเวลาดึงลิ้น
มาเอาไปแล้วมาเอาไปใส่แล้ว
ลองแล้วลองสวมแล้ว
ไม่ว่ามันคนละเบอร์
ก็ลองอ่ะลองสวมด้วย
ฟันออกปาก
มันล้านหมออยู่ข้างใน
อ่ะ แมตช์ส่งท้ายครับ ชนะไป 3-1 ผมยิงคนเดียวทั้งหมดนะครับแฮตทริก ก็น่าจะฟุกๆเลยครับไม่ ยิงไปบอกฟุกๆโอเค ไปแล้วครับเจอกันอีกทีปีหน้านะทุกคน อาจจะแบบมาหายๆช่วงนี้เพราะว่างานแข่งเขาแบบสลับอาทิตย์แข่งนะครับผมก็ไปติดตามผมใน IG ก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนใหญ่จะอัพตลอดแต่ TikTok นี่คือจะอัพแต่งานแข่งนะครับผมคู่ใหม่ยิงให้แล้วนะคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากให้เปิดประเดิมคู่นี้ให้ยิงนะครับผมจัดไปเลยครับแฮตทริกลงสนามแข่งนัดแรกไปแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคน